สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Krunker นะครับ เป็นเกมแนว FPS ยิงปืนมันๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเล่นผ่านเว็บไซต์ของเพื่อนๆได้เลยนะ ผ่านเบราว์เซอร์นั่นแหละ ก็ Krunker.io นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ง่ายๆบนคอมนะครับ หรือว่าจะเล่นผ่าน Steam หรือเล่นผ่านมือถือก็ได้นะ ทั้ง iOS และ Android ก็มีเหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถโหลดได้เกม Krunker นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เกมนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะสร้างเกมเป็นของตัวเองได้นะ เพื่อนๆเลือกมาที่เกมตรงนี้เลย กดเข้ามาแล้วก็เลือกมุมขวานะครับ ตรงนี้นะครับ Edit นี่ครับเขาก็จะมี template แล้วก็ Tutorial ให้เพื่อนๆนะ ก็คือสอนว่าวิธีการสร้างเกมสร้างยังไงนะครับกดเข้ามาดูนี่ครับ กดเข้ามาเขาก็จะมีเป็นวิดีโอสอนนะครับ วิธีการสร้างcreate เกมอันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอย่างนะครับเขามี template ให้เราด้วยนะครับ นี่จึ๊บนี่ครับเข้ามาก็จะมี template ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Ocean นะครับหรือว่าจะเป็นด่านลาวา Flappy Bird ก็มีนะครับหรือว่าด่านกระโดด ด่านเมืองก็มีนะครับ template แล้วเราสามารถไปเล่นด่านที่คนสร้างไว้ได้ไหมได้นะครับ เราเลือกมาที่เกมตรงนี้นะครับจึงจากนั้นเลือกที่ Popular นะครับนี่ก็จะเป็นด่านยอดนิยมนะครับ อย่างเช่น Jurassic Park นะครับ มีคนสร้างเอาไว้ Lava Run นะครับ Minecraft ก็มีซอมบี้ก็มีนะครับ โอ้โห มีเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะไปเล่นด่านไหนนะครับ เดี๋ยวเราหาก่อนนะ เอาเป็นด่านนี้ละกัน Minecraft นะครับ Minecraft View ด่าน Minecraft นะครับ ดูเป็นไงถือปืนด้วย สุดเท่นะครับอุ้ยเจอคนยิงก่อน <laughs> มาถึงก็เจอเลย headshot ไปสิอุ้ยเจออีกแล้วอุ้ยใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยเกือบเดี๋ยวก่อนนะ ขอหลบก่อน โอ้ยังไม่ทันตั้งตัวเลยเอ้ยโอ้ยเจอคนยิงโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เจอนี่ครับเป็นไงสุดมันไหมเพื่อนๆเราซุ่มอยู่ตรงนี้ได้ไหม หลบก่อนปึ๊บโอ้มีคนยิง ทางนู้น นี่เรียบร้อยนะครับ headshot ไป จึ๊บมีคนซุ่มที่หลังคาไหมไม่มี อุ้ยเจอข้างบนเดี๋ยวนะ ข้างบนนี่ไงยิงเรียบร้อย เจออีกโอ้กระสุนหมดกระสุนหมดแอะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนปืนได้นะ มาเลือกที่ Customize ตรงนี้แล้วเลือกที่คลาสนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกคลาสได้เลยนะว่าอยากจะเป็นอะไรเราจะใช้ปืนเป็น ปืนพกมะรีโวโวนี่ปะลุย นี่ครับยิงยิงเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงเฮ้ยข้างบนจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย
Oh my God!
อันนี้เป็นอีกโหมดนะครับชิงธงจึ๊บ ธงอยู่ฝั่งนู้นแล้ว โหเวลาจะหมดนะครับตอนนี้นั่นไงเขาชิงธงกันอยู่จึบสีแดงยิงยิงเรียบร้อย ชิงนะครับ นี่แอบเนียนตรงนี้นะครับเปลี่ยนกระสุนก่อน ไม่น่าจะมีใครเห็นนะเอาแต้มตรงนี้ก่อนหลบอยู่ในหญ้าไม่บอกใครในต้นข้าวนี่ครับเฮ้ยมาแล้วนี่เรียบร้อย จึ๊บเนียนนะครับเนียนปาธงเปลี่ยนแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ยเจอคนนี่ยิง ชึบปืนพกของเราเท่ไหมล่ะทุกคน ฮึบฮึบอ่ะชิงตรงนี้ก่อน มีใครมาไหมหลบด้านหลังนี้ดีกว่าหลบหลังสตีฟก่อนสตีฟช่วยด้วยเฮ้ยเจอแล้วโหคนมาเพียบเลย ไม่สิไม่สิ ยังเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนโอ้โลกมากตอนนี้ จึบยังไม่มีคนมาชิงนะครับอุ้ยเจอแล้วยิงยิงเรียบร้อย เจออีกไหมมีอีกไหมไม่มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มี โอ้ได้แต้มเพียบเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยเจอแล้ว นี่อย่ายิงฉันอย่ายิงฉันนี่อย่ายิง เรียบร้อยนะครับเราที่หนึ่ง victory มาครับมาใช้ sniper กันบ้างดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย มาเราต้องไปหาที่ซุ่มก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยเจอข้างล่างป๊อกเรียบร้อย เราจะขึ้นที่สูงยังไงอะ กระโดดเหรอ จืบเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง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 เย่อยู่บนหอคอยนะครับน่าจะได้เปรียบ หอคอยได้เปรียบนะครับข้างล่าง ข้างล่างปึ๊บเรียบร้อย <laughs> headshot ไหนมีอีกไหมเฮ้ยเจอ ปึ๊บอ้าวหายไปแล้วตายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้ ไม่มีเดี๋ยวฝั่งนี้ เฮ้ยอ๋อบ้า ได้เปรียบมาก <laughs> อ่ะอันนี้เป็นโหมดแบบว่าเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะทุกคนมา เริ่มจากปืนพกก่อนเลยจึ๊บยังไม่เจอใครอุ้ยเจอแล้วยิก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 นี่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 โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยโชคดีมาตอนนี้ได้ปืนใหม่แล้วนะครับเฮ้ยเจอข้างหน้าข้างหน้าซูมยิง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 มั่วไม่รู้โดนเปล่าปึ๊บอุ้ยโดนเปลี่ยนปืนแล้วนี่ปืนเลเซอร์เหรอ ปืนเลเซอร์ปืน shotgun มาแล้วครับปืน shotgun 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 โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> ปืนคู่เปลี่ยนปืนคู่แล้วมาเอาสิเอาสิไม่เจอใครโอ้ยจะตกน้ำเดี๋ยว เฮ้ย เย้ได้เปลี่ยนปืนแล้วนี่เป็น AK นะครับเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยมาสิมาสิเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยโอ้โห หมดเวลานะครับแพ้ อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับของเกมนะครับนั่นก็คือ Pizza Place นั่นเองซึ่งเราจะมาทำงานในร้านพิซซ่ากันปะเจิบทำอะไรดีเจิบเป็นเชฟดีไหมหรือว่าคนทำความสะอาดหรือว่าจะทำบรรจุภัณฑ์ดีหรือว่าจะเป็น Delivery เป็นเชฟก่อนละกันนะครับจึบนี่ครับเราจะมาเป็นเชฟร้านพิซซ่าเริ่มจากอันนี้ก่อนเหรอจึบโรยผงแป้งเข้าไปจึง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 นี่เป็นไง ฟึบฟึบฟึบทำแป้งให้เป็นวงกลมนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ tomato sauce ลงไปนะครับซอสมะเขือเทศตักราดนะครับจึ๊บนี่เป็นไงคล้ายๆพิซซ่าหรือยังเราต้อง add ชีสไปนะครับมีใครชอบกินชีสไหมเอ่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะจึ๊บใส่ชีสเยอะๆเลยจึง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 จริงๆแค่นี้ก็กินได้แล้วนะจากนั้นเราก็ทำไส้กรอกดีกว่าปึ๊บปึ๊บหั่นไส้กรอก เราชำนาญอยู่แล้ว มีไส้กรอก มีชีส มีแป้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ add topping ไปหน่อย ปึ๊บปึ๊บใส่ท็อปปิ้งไปนะครับ ต้องมีผัก มีสีเขียวบ้าง อ่ะ แล้วก็หยิบพิซซ่านะครับ เข้าเตาอบ นี่ อ่ะ แล้วก็รอนะครับ ให้รอเป็นสีเขียวก่อนนะทุกคน สีแดงยังไม่สุกนะ ไม่งั้นเนี่ยลูกค้ากินไม่ได้เลย เราจะมาว่าเราเอาได้ ว่าใครเป็นคนทำพิซซ่าอันนี้เนี่ย สีเขียวแล้วนะครับ อ่ะ แล้วเราก็เอาออกมา จึงพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เอาไปส่งนะครับ ตรงนู้นนั่นไงมีคนมารอรับอยู่ใช่ไหมอ่ะเราก็ส่งไปมีแผนกแพ็กเกจอยู่นะครับ ตรงนั้น packaging นะครับ รับไปเลยนะครับ พิซซ่าได้แล้ว ไหนลองเปลี่ยนอาชีพสิเป็นแพ็กเกจบ้างแพ็กเกจเร็วมากเลย ฉันมาช่วยนะมา นี่ครับพิซซ่ามาแล้วพวกเราได้เวลาแล้ว นี่ครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ packaging นะครับ ตรงนี้ปิดก่อนปิดให้สนิทนะครับ เดี๋ยวพิซซ่าหกเอาปึ๊บได้แล้วนะครับ นี่ไง อ่ะ แล้วก็ไปส่ง Delivery นะครับปึ๊บไม่มีใครส่งเหรอ <laughs> โอ้ มีไหมมีไหมพิซซ่าอยู่นี่ เดี๋ยวนะไปเปลี่ยนอาชีพก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> คนคนหนึ่งทำหลายอาชีพมากพวกเรามาแล้วนะครับ Delivery เปลี่ยนอาชีพนะครับ เดี๋ยวนะเราต้องไปหยิบก่อนใช่ไหมอ่ะหยิบตรงนี้ จึ๊บหยิบพิซซ่ามานะครับ เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นรถไปส่งไปแล้วเจิบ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 ถอยก่อน ตอนนี้ขับไม่เป็นนะครับ <laughs> มือใหม่หัดขับมากๆ แล้วอันนี้ใครสั่งเนี่ย <laughs> ใครสั่งอันนี้อ่ะบ้านไหนสั่งพิซซ่าครับจำบ้านไม่ได้ แล้วจะส่งยังไงเนี่ย บ้านนี้แล้วกันอ่ะ ปึ๊บลงมานะครับจึ๊บ พิซซ่ามาแล้วจ้า เคาะประตูก่อน ตึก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  มาส่งจ้า เรียบร้อยนะครับ นี่คือได้เงินแล้วใช่ไหม <laughs> ขอให้กินอร่อยนะครับ เชฟต่อตอร์ปิโดทำเองเลยตอนนี้เราก็อยู่อีกโหมดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ for bot นั่นเองดูสิเป็นบอทน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวเราจะแข่งกันเดี๋ยวต่อยทำไม <laughs> ไม่ได้แข่งต่อยกัน อันนี้นะครับ เราต้องลงไปข้างล่างนะครับ ให้นานที่สุดนะครับ นี่ดูปุ๊บปุ๊บเราต้องลงเหวนะครับ ไม่ใช่ลงเหวสิ ลงให้ช้าที่สุดนะครับ ใครลงเป็นคนสุดท้ายได้ที่หนึ่งทุกคนมากำลังเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เจิบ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 อย่าเพิ่งลงนะครับ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงทำให้ช้าที่สุดนะครับเจิบเจิบเจิบโอ้หมดแล้ว โอ้ไม่ไม่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้เหลืออยู่เจิบเจิบเจิบโอ้ลุ้นระทึกมากๆทุกคนดูสิมันจะหมดแล้วเนี่ยปึ๊บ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 กระโดดได้ไหมกระโดดอ่ะกระโดดถึง กระโดดข้ามไปฝั่งโน้นปึ๊บยังได้อยู่ยังได้อยู่อึดอึดอึดเฮ้ยขออันนี้ขอปึ๊บ ไม่ตกลงมาแล้วโหดูฝั่งโน้นดิจริงจังกันมาก ตกไปแล้วอึ๊บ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 อย่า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 ตรงนี้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ก่อน เอ้ยอย่าแย่งของฉันสินี่มันถิ่นของฉันนะเฮ้ยกระโดดข้ามอันนี้เหลืออันนี้อันนี้อันนี้ได้ ฝั่งโน้น หมดแล้วไม่มา แข่งกันนะครับตอนนี้เฮ้ยตอนนี้ยังมีหลายชั้นอยู่มีสีส้มสีม่วงอยู่ข้างล่างน่าจะที่หนึ่งนะตอนนี้ลวกไปลวกไปนั่นแหละดีจึ๊บจึ๊บจึ๊บข้ามมาฝั่งนี้ปึ๊บหมดแล้ว ฝั่งนู้นข้ามไม่ถึงทุกคน นี่ครับมาอยู่สีม่วงแล้วแบบนี้ถ่วงเวลาได้นานเลยทุกคนมีคนตายไปแล้วเหลือคนเดียวนะครับไหนลงไปดูซิอ่ะเราต่อให้นะครับนี่ เป็นไง โอ้ยังไงก็ชนะนะครับดูข้างล่างคนสุดท้ายแล้วฉันคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายฮ่าฮ่า
Oh my god!
ที่หนึ่งนะครับ victory โอเคครับใครที่อยากเล่นแบบเราเนี่ยก็ชื่อเกมว่า Krunker นะสามารถเล่นได้ทุกที่เลยทั้ง Steam นะครับ PC แล้วก็แอปในมือถือ iOS และ Android เลยนะครับและตอนนี้เนี่ยก็มีถึง 50,000 เกมใน Krunker Game นะครับให้เพื่อนๆได้เล่นกันซึ่งโหมดที่เราเล่นไปตะกี้นี้เนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดหรือว่าไปกดเล่นกันได้เลยสำหรับวันนี้ต่อตอปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย